ทีมอยู่ไหนปาร์คฮิล เชิญเชิญ นี่ด้วยนี่ด้วยอ่าใช่
กำนันตำบลเคียนเตี้ย ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอบางละมุง และเป็น ที่ปรึกษา และเป็นที่ ไว้ใจของท่านสุกมล และสนธยาคุณปลื้ม เป็นตัวแทนของท่านสุกมลและสนธยาคุณปลื้มและผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่ ท่านผู้ช่วย และท่าน ผู้ใหญ่บ้านทุกๆท่าน และกลุ่มพัฒนาก็ได้จัดงาน โรคโควิด ก็เลยต้องเว้นไว้หนึ่งปี ปีนี้ก็ ผมก็ได้ ปรึกษาหารือกับทั้งท่านสมาชิก และคณะเต้นนะ เห็นแค่ผู้เกียรติหลายๆท่านมาในงาน แล้วก็ไม่เคยจัดงานแบบนี้มานาน ผมว่ารู้สึกดีใจที่ทุกท่านเนี่ยได้ สนุกครั้งหนึ่ง ทำไมผมถึงเลือกมาจัดที่นี่ที่ ที่จอดรถ แล้วก็หมดผมก็เลยเลือกจัดที่ที่ตรงนี้ แล้วต่อไปที่ตรงเนี้ยจะเป็นที่ ส่วนราชการทั้งหมด ต่อไปสำนักงานในภายภาคหน้าก็ต้องอยู่ตรงนี้ฉีดยาดูแล ประชาเลย เราจะเหนื่อยชาวบ้านในพื้นที่ตะเคียนเตี้ยด้วย แล้วก็สมาชิกมาก แล้วก็กองสาธารณสุขเนี่ยโอเคมีเผลอๆไม่มีเลยนะคนติดโรคโควิดในพื้นที่เนี่ย แทบจะไม่มีเลยบางทีสองสามวันมีคนหนึ่งสี่ห้าวันสองคน ผมก็ ประสบความสำเร็จนะ ในพื้นที่ตะเคียนเตี้ยเนี่ยเกี่ยวกับโควิด ผมยอมรับได้เลยว่าผอ.สาธารณสุขเก่งมาก
ด้วยโน่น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 
เพราะผอ.แกสองครั้งจนเป็นลมอ่ะเข้าโรงพยาบาลเลย ผมเข้ามาทำงานเนี่ย ทดแทนบุญคุณให้กับ
เหลือกี่ซองหนู
คุณรุ่งรัตยาเชิญนะมีใครมาเป็นตัวแทนไหม
คุณมานัทครับช่วยงานกองช่างผมจะประกาศเลยนะครับคนต่อไปทิพวรรณน้องเฟิร์นกองช่าง
สาครับครูพ่อ
ขอเรียนเชิญท่านประธานคณะทำงาน
ไก่ช่างไก่ช่างบดินอยู่ไหม
ช่างไก่ครับพี่ไก่เชิญครับ
อ้าว ก่อแล้ว
หนึ่งพันห้าร้อย
มามันเอาเมื่อตอนสี่สิบ โอ้แม่แก้มโสพี นั่งทำตาติดขอเสียงคนอายุสามสิบหน่อย สามสิบทำไมยังสวย
ลูกทีมอยู่ไหนปาร์คฮิล เชิญเชิญ
นั่นน่ะวางแล้ว ที่บอกนะ
ประธานสภาเกี่ยวกับ ที่เราศูนย์เปิดศูนย์เด็กเล็กได้เพราะ เพราะ ท่านประธานสภาและรองต้น แล้วก็อ๋อยเนี่ยปีแล้วแต่ไม่ได้เปิดพอผมเข้ามาสภา แล้วก็อ๋อย ท่านและท่านสมาชิกและพนักงานทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งใดขอให้สมความปรารถนาขอให้เจอแต่สิ่งดีๆสิ่งไหนไม่ดีขอให้หมดไปกับปีหกสี่ หกห้าขอให้เจอแต่สิ่งดีๆและขอให้มีหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปครับผม
เล็กขอเสียงตบมือหน่อย คุณรักนายก
ขอกำนันครับ
มีแต่ความสุขความเจริญสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาขอให้มีเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เจริญในหน้าที่การงานเป็นกำนันของตำบลตะเคียนเตี้ยตลอดไปค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะท่านท่านครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นใน จะแพ้ชนะไม่เป็นสักเท่าไร ว่าไงพวกเรา เกิดพลังตะเคียนเตี้ยได้ เพราะเพลงนี้นะครับพวกเรานะครับรวมพลังกันครับ โดยมีท่านนายกเป็นศูนย์รวมหัวใจของพวกเรานะครับ ทำให้พวกเราสิบเจ็ดคนนะครับ สู้มาถึงวันนี้ได้นะครับ
ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่มองไม่ ท้อ
พลังตะเคียน
ใจของตำบลตะเคียนเตี้ยตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปครับเรียนเชิญท่านที่ปรึกษาครับจาก
ชิกแล้วก็ท่านนายกตลอดไปครับขอบคุณ
ครับเรียนเชิญมอบให้เลขาครับกระเช้าจากสภานะฮะมอบให้กับท่านหัวหน้าส่วนราชการครับทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
ให้ท่านประธานสภาด้วยใช่ไหมฮะโอ้โห วันนี้จึงมาเปิดเผยบนเวทีว่าเราของท่านประธานสภาและท่านรองประธานสภาที่ มีให้กับสภาตะเคียนเตี้ยได้นำอะไรมามอบ
ท่านในฐานะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ประธานพากินดี <laughs> ตอนนี้กับข้าวบางอย่างก็เริ่มทานได้แล้วนะครับก็
สวยสวยสุดยอดครับ ร้อยปุ๊ไอ้ปุ๊ลูกน้องเก่าพี่
ธารา ไข่ก็เต็มตัวเต็มเนื้อเย็นใจเป็นตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่น กอดกับคนจน ก็ยังบอกน้องบอกว่าโส ไปตามตามวาสนา
สาวๆเยอะได้
มันเรื่องหาเกยท่า
หน้าด้านหน้าตี ตีตี
ขี่ม้าอันนี้คาวบอยขี่
ไดโนเสาร์
แรปเตอร์นะฮะ
แรปเตอร์แรปเตอร์
ของขวัญด้านหน้านี่แจกทั้งหมดนะฮะ ทุกคนที่มาร่วม
จริงเข้าใจ ชอบจริงๆ
ทนไม่ไหวอกหักดังตอน คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่ ไม่ใช่กัน ไม่รอไปเรื่อยๆช่วยแก้วกับพี่สักทีเหมือนกัน
นั่นน่ะวางแล้ว เสียดายจัง ใจละมือมากเลย แม่ ไปตั้งหลายหน พอดี ไม่ถูกใจไม่มี
มีไดโนเสาร์ด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เอานะอายฉันก็อยากจะก็อยากมามันมา คอยแรงดีน้องเนียนอาย
โอ้ยขอบคุณพี่เงาะ
คอยคอย คอยคอยละคิดแค่แค่ หมุนกันหมุนกัน
โอ้ยขอบคุณพี่เงาะมากเลยนะฮะโอ้ยเจอกันมานะขอบคุณครับ